มาดูกันว่าใครบ้างที่ควรเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ในช่วงที่เชื้อโควิด-19 กำลังระบาดแบบนี้ ถ้าคุณเกิดมีไข้หรือมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นไอ มีน้ำมูก หอบเหนื่อย ก็คงกังวลและอยากไปหาหมอเพื่อตรวจให้แน่ใจใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ ที่จะเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ได้ คนที่จะเข้ารับการตรวจหาเชื้อได้ คุณจะต้องเป็นผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์เท่านั้นครับ นั่นคือเป็นคนที่มีอาการเหล่านี้ คือมีไข้หรือมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ไอ มีน้ำมูก หอบเหนื่อย หายใจลำบาก บวกกับมีประวัติเสี่ยงในช่วง 14 วันก่อนมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ครับ 1. เดินทางกลับมาหรืออาศัยอยู่ในพื้นที่เกิดโรค 2. ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยว สถานที่แออัด หรือติดต่อกับคนจำนวนมาก 3. ไปสถานที่ที่มีการรวมกลุ่มคน เช่น ตลาดนัด ห้างสรรพสินค้า สถานพยาบาล หรือขนส่งสาธารณะ และ 4. สัมผัสกับผู้ป่วยโควิด-19 ครับ สำหรับผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์ สามารถขอรับการตรวจที่โรงพยาบาลตามสิทธิการรักษาได้เลยครับ ซึ่งถ้าผลตรวจออกมาเป็นบวก ก็หมายความว่าพบเชื้อโควิด-19 ผู้ป่วยจะต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล และเมื่อออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว ก็ยังต้องแยกกักตัวเอง และเฝ้าระวังอาการอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนคนที่ผลตรวจเป็นลบ ก็หมายถึงตรวจไม่พบเชื้อ ผู้ป่วยจะได้รับการรักษาตามอาการ และต้องแยกกักตัวเองอยู่กับบ้านอย่างน้อย 14 วัน นับจากวันที่เริ่มป่วยเช่นกันครับ และฝากไว้นิดหนึ่งนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วย แต่ยังไม่มีอาการ ก็ยังไม่ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิด-19 แต่ให้สังเกตอาการตัวเองที่บ้านให้ครบ 14 วันก่อนนะครับ ยกเว้นถ้าคุณเป็นผู้สัมผัสความเสี่ยงสูง เช่น เป็นสมาชิกที่อาศัยภายในบ้านเดียวกับผู้ป่วย เป็นผู้คลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ป่วยอย่างชัดเจน โดยไม่สวมหน้ากาก หรือเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่ได้สวมอุปกรณ์ป้องกัน จะได้รับการตรวจหาเชื้อ นับจากสัมผัสผู้ป่วย 5 วันขึ้นไป แต่ถ้าระหว่างสังเกตอาการแล้วคุณมีอาการเข้าข่าย ควรรีบไปหาหมอทันทีนะครับ ดูคลิปนี้แล้วช่วยกันแชร์และบอกต่อเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในสังคม แล้วเราจะก้าวผ่านวิกฤตโควิด-19 นี้ไปด้วยกันนะครับ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422